สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะมื้อนี้ป้าเฒ่าก็สิมาเว้าเรื่อง เว้าผู้ไทยเว้าผู้ไทยให้ฟังเนาะมื้อนี้ก็เว้าเรื่องอันปู่ย่าตายายปู่ปู่ปู่คุณปู่คุณ คุณยายคุณตาคุณฮักแพงหลาน ฮักแพงหลานส่ำใดบ่ อันคือมีตาเหิมนี่ล่ะมีตาเหิมนี่ล่ะ หลานออกมาโหลดขึ้นฮอดแล้ววันนี้ไปอยู่สกลนะโอ้คิดถึงชมารินว่าซั่น พี่สาวป้านะคนที่เหลงอยู่กับเพิ่นก็ว่า อย่าเอามาได้กูเจ็บเข่าได้คนว่านั่นนี่แหละเจ็บเข่าเจ็บเข่าแห้งบ่มีแห้งเหลงว่าซั่นบ่มีแห้งแลนไหล เลี้ยงเอาโลดสูว่าซั่น เดี๋ยวนี้ไปอยู่นะเพิ่นนั่นน่ะ แห้งได้แท้ว่าซั่นนั้นวันนี้เรา โทรไปหาเอ่ยเอ่ยอยู่ไตเนาะป้าเพิ่นอยู่ไตเราก็เลยเว้าโอ้มันแม่นอีหลีได้ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้าน่ะอันแพงลูกหลายก็อันแพงหลานหลายก็ฮอดลูกว่าซั่น แม่นอีหลีเราก็ว่านั่นนี่ล่ะเราเจอมาแล้วเราว่านั่นนี่ล่ะเลี้ยงลูกมาแล้ววันนี้มาเลี้ยงหลานแล้วแพงก็ฮอดลูกเราว่านั่นนี่เป็นตั้งแต่ผู้เฒ่าเพิ่นว่านั่นนี่ล่ะ แพงแห้งเพราะว่ามันยังน้อยลูกมันใหญ่แล้วมีครอบครัวแล้วรู้จักความแล้ว อันก็คืออัน ท้องไปในโลกกว้างใดว่าซั่นเถาะใช้ชีวิตอยู่ในโลกกว้างใดแต่หลานนี่มันยังน้อยอยู่ยังบ่รู้เรื่องรู้ราว เป็นห่วงเพิ่นเป็นห่วงนะคือคือเขาเพิ่นว่า แพงลูกลูกลาหลายอะนะเพิ่นว่าพ่อแม่แพงลูกลาหลายมันมันมีเหตุผลนะบ่นั้นมัน เพิ่นเป็นห่วงว่าซั่นเป็นห่วงเพราะว่าหยังเอ้ยอายมีครอบครัวหมดแล้วยังเกิดแต่เพิ่น พ่อแม่ก็จะยังรู้หึงนำหรือบ่เนี่ยเนี่ยนะก็เลยเป็นห่วงเพิ่นยังบ่มีครอบมีครัวนะเอ้ยอายเป็นเป็นเทินเป็นซ่านหมดแล้วก็สิเบิ่งแยงน้องได้อยู่บ่คำพ่อแม่บ่อยู่แล้วแบบนี้นะว่าก็เป็นห่วงเป็นใยไปแบบนี้เด้อ อันผู้ละคนเพราะว่าเออแพงแต่ลูกลาให้เพิ่นหันละว่าซั่น มาฮอดหลานก็แพงแต่หลานเพิ่นนั่นละว่า แพงคู่คนนั่นแหละว่าซั่นอัน พวกผู้ใหญ่นะมันมันกินเองได้มันหากินเองได้ว่าซั่นมันว่าประมาณนี้นะ อันนี้ล่ะอันไปเว้านะผู้ใดผู้ใดมันมีหมู่ปลาอยู่ผู้หนึ่งตอนนี้นะเพิ่นกำลัง อัน ลูกชายเพิ่นลูกสะใภ้เพิ่นกำลังท้อง แปด แปดเดือนได้ละมั้งใกล้จะคลอดแล้วล่ะ ว่าไม่หรอกป้าว่าซั่นให้มันเลี้ยงกันเองว่าซั่น เพิ่นสิบ่สนใจเพราะว่าเพิ่นสิบ่ให้มันให้มันเลี้ยงกันเองเพราะว่าราคาคลอดค่าพี่เหลือก็มันหากันเองซอยกันเองเพราะว่าได้ ใหญ่แล้วมันว่าได้สามสิบแล้ว ยี่สิบสามสิบปีแล้วอายุก็ได้เพราะว่าสิสามสิบปีแล้วว่าซั่น แต่เพิ่นก็กระซิบบอกป้าได้เพิ่นว่าอันอันเงินค่าคลอดค่าพี่เหลือเพิ่นก็สแปร์ไว้อยู่เพิ่นว่า หาเว้าไปซื้อๆว่าซั่นให้ให้มันรู้จักหาแน่ว่าซั่นหาเตรียมไว้ให้เรียบร้อยราคาคลอดค่านั้นค่านี้ลูกหลานเพิ่นน่ะนะ เพิ่นตั้งชื่อให้เรียบร้อยแล้วซั่นออกมาเป็นแม่หญิงคือกันนี่แหละของป้ากับแม่หญิงเพิ่นน่ะอยากได้ผู้ชายแต่ออกมาเป็นแม่หญิงว่าแม่หญิงมันก็เป็นตาแพงอยู่ว่าเพิ่นอยากได้ผู้ชายเพิ่นว่านะ ออกมาแม่หญิงเพิ่นสิให้ซื้อคือซื้อซื้อคือเพิ่นว่าซั่น เพิ่นซื้อพิกุลเพิ่นเลยตั้งชื่อหลานเพิ่นเป็นพลอยพิกุลว่าซั่นโอ้ยพลอยน้องพลอยหลานพี่หลานยายย่าพิกุลว่าซั่น ว่าไปเดียวแหละ พอพอรู้ว่าคนนี้ก็ได้หูจักเลยว่าเป็นอันคุณย่าซื้อพิกุลว่าซั่นเพิ่นว่า อันขออนุญาตนินทาเด้อเพิ่นสาวว่าซั่น เว้าแค่นี้ละเนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจลุงเหิมป้าเทาในการทำคลิปต่อไปนะคะเด้อเมื่อคลิปนี้เว้าสั้นๆหน่อยหนึ่ง นินทาหมู่แล้วเว้าก็เบิงเบิงลูกเลิงหลานเนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะจ้ะบ๊ายบายสวัสดีจ้า ท้ายสุดนี้ก็เฮาก็มีเหยื่อตกปลาลุงเหิมป้าเทานะคะมาจำหน่ายนะคะทุกคน อันทักมาได้เด้อค่ะเด้อตามเบอร์โทรที่ให้มาเนี่ยนะคะป่ามากมากได้ไปเจอไปตกปลาเป็นป่าโล่มแล้วก็ทุกคนป่ารวมตกได้ป่ารวมได้ทุกปลาเลยจ้า ติดต่อมาได้เด้อจ้าเด้อรับโทรศัพท์ตลอดจ้า